ข่าวปลอมที่มาจากการเมืองอีกเช่นกันเขาบอกยาฆ่าหญ้าปนเปื้อนน้ำดื่มเนี่ยคือสาเหตุทำให้เด็กข้ามเพศนะครับคนนี้คือใครที่มาเผยแพร่เรื่องนี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐคนปัจจุบันนะครับโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์แต่ตอนนั้นเน่ยเขาไปพูดช่วงระหว่างหาเสียงตอนแรกก็เป็นคู่แข่งโดนัลด์ทรัมป์ด้วยเป็นตัวแทนของเดโมแครตนะครับ แต่ตอนหลังก็เรียกว่านโยบายมันต่างกับเดโมแครตเหลือเกินนะไม่มีความเป็นเสรีนิยมเลยก็มาสมัครในฐานะผู้ท้าชิงอิสระ และตอนหลังก็เรียกว่าไปสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ไปช่วยเหลือทรัมป์ทรัมป์ก็ตอบแทนด้วยการให้เขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาก็เรียกว่าเอานโยบายหลายๆอย่างที่หลายคนก็กังขามาใช้ซึ่งหนึ่งในนั้นคือที่บอกว่าสารเคมีที่ปนเปื้อนในน้ำดื่มเนี่ย คือเหตุผลทำให้ทุกวันนี้เราจะเห็นเยาวชนเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศมากขึ้นบางคนกลายเป็นคนข้ามเพศมากขึ้นเขาบอกเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่อยู่ในน้ำดื่มสารเคมีตัวนั้นก็คืออัลทราซีนนะครับ เป็นยากำจัดวัชพืชที่ใช้อย่างแพร่หลายในสหรัฐ พอเอามาใช้เนี่ยมันไปปนเปื้อนในแหล่งน้ำพอเด็กกินเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เบี่ยงเบนทางเพศเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยว่ามีกบเพศผู้ที่ไปสัมผัสสารตัวเนี้ยแล้วกลายเป็นหมันบางตัวเนี่ยมีการพัฒนาอวัยวะเพศตัวเมียด้วยนะครับ ก็เลยบอกว่าเนี่ยกับกบเนี่ยมันแปลงเพศไปเลยนะกับคนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเบี่ยงเบนทางเพศได้นะครับงานวิจัยตัวนี้มีจริงหรือเปล่าต้องบอกว่ามีจริงๆนะครับอันนี้ฮะ งานวิจัยปี 2010 โดยมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์นะครับเขาเอากบเพศผู้เนี่ยไปแช่ในถังน้ำแล้วก็ใส่สารอัลทราซีนนี้ลงไปนะครับ ปรากฏว่า 70% เนี่ยกลายเป็นหมันส่วน 10% เนี่ยมีการพัฒนาอวัยวะเพศตัวเมียและสามารถวางไข่ได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่คือกระบวนการนะครับอวัยวะเพศเขาค่อยๆเปลี่ยนจากเพศผู้กลายเป็นเพศเมียนะและภาพนี้เลยที่แชร์กันเยอะมากตอนนั้นนะ ที่เห็นนี่คือการผสมพันธุ์ระหว่างกบตัวผู้ครับแต่ตัวข้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นกบเพศผู้ที่ถูกสารตัวนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นตัวเมียไปแล้วแล้วที่เห็นด้านขวาเนี่ยมีไข่ออกมาจริงๆและไข่พวกนี้ก็เป็นตัวออสเป็นกบจริงๆด้วยนะครับนี่คือผลของการใช้สารตัวนี้ถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมก็อาจจะทำให้สัตว์มีการกลายพันธุ์ได้นะฮะ ตกลงสารตัวนี้ในสหรัฐอเมริกาหรือบ้านเราใช้เยอะแค่ไหนนะครับนี่คือ แผนภูมินะการพบการใช้ก็คือเป็นสารสำคัญในการกำจัดวัชพืชในทางการเกษตรนะฮะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาอนุญาตใช้มาตั้งแต่ปี 1958 แล้วนะครับ ส่วนบ้านเราใช้ไหม ก็ใช้นะฮะ ดูจากวัตถุอันตรายทางการเกษตรที่นำเข้าเนี่ย ใน4อันดับเนี่ย อัลทราซีนเนี่ยถึงอันดับ4เลยนะครับ ถ้าโดยปริมาณเนี่ยอันดับ4มูลค่าอันดับ6ก็ถือว่าบ้านเราก็ใช้ ตามสหรัฐอเมริกาเลยนะครับถ้าใช้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกับเราอย่างไรเนี่ยก็คือใช้ทางเกษตรเนี่ยพอมีการชะล้างน้ำก็ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะมันอาจจะกลับมาปนเปื้อนในแหล่งน้ำที่เอามาทำน้ำประปาก็อาจจะมีเหมือนกันถ้าใช้เยอะๆมากๆนะก็มีความเสี่ยงถ้าใช้เยอะนะครับ แล้วเท่าไหร่ถึงอันตรายเท่าไหร่ถึงปลอดภัยอันนี้ก็ต้องดูข้อมูลของทางสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐหรือ EPA นะครับ เขามีกำหนดเอาไว้นะแต่เดิมก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะตอนปี 2023 นะตอนนั้นอัตราของสารตัวนี้อัลทราซีนเนี่ยถ้าอยู่ในน้ำปนเปื้อนในน้ำดื่มนะครับเขาต้องไม่ให้เกิน 3.4 ไมโครกรัมนะครับหรือ 3 ต่อพันล้านส่วนนะครับไม่ใช่ต่อล้านส่วนเลยนะ3 ต่อพันล้านส่วนก็ถือว่า น้อยมากๆนะครับแต่พอปี 2024 ก็เปลี่ยนแล้วถือว่าผ่อนปรนมากขึ้นนะให้เป็น 9.7 ไมโครกรัมก็คือ 9.7 ต่อพันล้านส่วนนะครับก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้อันตรายหรือเปล่ามาตรฐานของ EPA เนี่ยดูเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปอนุญาตให้มันมีอยู่ในสิ่งแวดล้อมเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปนะแต่ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นประเด็นโต้เถียงเหมือนกันเพราะว่าในยุโรปเขาแบนเลยฮะเขาไม่ใช้เลยนะครับอันเนี้ยในสหรัฐอเมริกาเขาเลยเรียกร้องเหมือนกันเอ๊ะ ทำไม EPA ถึงอนุญาตให้ใช้อยู่ และแถมมีการเพิ่มโอกาสให้มันปนเปื้อนได้มากขึ้นด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องโต้เถียงเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนที่เปลี่ยนให้มันสามารถอนุญาตให้มันเยอะขึ้นเนี่ยอันนี้ก่อนรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะและยิ่งตอนนี้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์อย่างที่เรารู้นะครับ คนที่มาคุม EPA ของเขาเนี่ยก็เป็นคนของ Republican ซึ่งก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องโลกร้อนด้วยนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ของบริษัทเคมีบริษัทปิโตรเลียมนะ ก็เรียกว่าการที่จะแบนสารตัวนี้จากสหรัฐอเมริกาในอนาคตอันใกล้ก็คงไม่มีทางแน่นอนนะครับแล้วมันอันตรายแค่ไหนต่อสิ่งแวดล้อมและต่อมนุษย์เราท่านได้รับเข้าไปนะครับก็หลายอย่างเลยนะครับงานวิจัยเนี่ยก็พบว่าถ้ามันสะสมในร่างกายนะครับก็ส่งผลต่อสุขภาพหลายอย่างทั้งโรคไตโรคอ้วนปัญหาทางระบบทางเดินหายใจนะครับมันยังเป็นสารที่สามารถรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมความสมดุลของระดับฮอร์โมนในร่างกายการสะสมสารตัวนี้ในร่างกายก็นำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาวะการเจริญพันธุ์ด้วยนะครับทำให้มีบุตรยากถ้าเด็กเกิดก็น้ำหนักอาจจะน้อยกว่าปกติด้วยนะอันนี้ก็บอกว่าเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับผลต่อทั้งฮอร์โมนนะระบบสืบพันธุ์หลายอย่างเลยนะแต่อันที่เขาอ้างเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายนะเกี่ยวกับจิตใจคือถ้าคนได้รับมากเกินไปโดยเฉพาะเด็กเนี่ยทำให้กลายเป็นคนข้ามเพศเป็นคนหลากหลายทางเพศเนี่ยอย่างที่โรเบิร์ตเอฟเคนเนดีพูดเนี่ยจริงไหมนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้พอมาพูดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็บอกว่ามันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นไปได้นะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์เราไปเชื่อนักการเมืองไม่ได้นะครับต่อให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะฮะก็ต้องเชื่อหมอนะครับอย่างคนแรกนี้ดร.แอนเดรียกอร์นะครับ ศาสตราจารย์ด้านเภสัชวิทยาและพิษวิทยามหาวิทยาลัยเท็กซัสนะเขาอธิบายว่า เพศของมนุษย์เราเนี่ย ถูกกำหนดมาตั้งแต่ช่วงเวลาแห่งการปฏิสนธิแล้วนะฮะ ตั้งแต่ช่วงที่เราปฏิสนธิเราก็รู้แล้วว่าเราเป็นเพศอะไรนะครับการสัมผัสสารเคมีที่รบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศของมนุษย์ได้นะครับอันนี้ต้องเข้าใจใหม่นะฮะมันมีมาตั้งแต่ก่อนเราจะเกิดด้วยซ้ำอีกคนหนึ่งนะฮะดร.ลินดาคารนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์มหาลัยนิวยอร์กนะครับชี้แจงว่าผลกระทบของสารอัลตราซีนต่อกบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมนุษย์นะครับกบกับมนุษย์ไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดได้รับสารตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะทำการเผาผลาญแล้วก็ขับออกมาจากปัสสาวะเนี่ยแหละภายในเวลา 12 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดไม่ได้รับมันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่คนที่ทำงานทางการเกษตรที่ต้องรับสารนี้ต่อเนื่องเนี่ยถ้ารับไปแค่บางส่วนเนี่ยร่างกายเราก็ขับออกมาได้นะครับ และคนที่ต้องมาตอบมากที่สุดเลยเรื่องนี้ก็คือเจ้าของงานวิจัยนั่นเองนะคนนี้ครับไทโรนบีเฮนะครับเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาชีววิทยาเชิงบูรณาการ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์หลายคนเอ๊ะเอากบไปทำอย่างนั้นมันเล่นอะไรแผลงๆนะครับคือบอกนี่เป็นการศึกษาทางวิชาการนะครับ ยาหลายๆอย่างก็เกิดจากการทดลองกับสัตว์ทดลองแบบนี้นะฮะอันนี้คือคนที่เป็นผู้นำงานวิจัยที่ทางโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยอ้างว่ามันทำให้กบแปลงเพศถ้ามันปนเปื้อนในน้ำดื่มทำให้คนเด็กๆเนี่ยเพศเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ในมุมมองของเขานะเขาบอกว่าแม้ผลกระทบของสารอัลทราซีนต่อสัตว์และมนุษย์จำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ไม่มีหลักฐานนะว่าสารตัวนี้จะทำให้มนุษย์เบี่ยงเบนพฤติกรรมทางเพศไปได้นะครับ เหตุผลหลักที่งานวิจัยอัลทราซีนกับกบไม่สามารถมาอ้างอิงกับมนุษย์ได้เนี่ย เพราะว่ามนุษย์กับกบเนี่ยมีกลไกในการรับสารอัลทราซีนเข้าสู่ร่างกายต่างกันมนุษย์เนี่ยจะได้รับก็คือจากน้ำดื่มนะคนทั่วไปเนี่ยก็คืออาจจะปนเปื้อนในน้ำดื่ม แต่กบเนี่ยที่ใช้ในการทดลองเนี่ยเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ผิวหนังของเขาเนี่ยของเหลวสามารถซึมเข้าไปได้สู่ร่างกายง่ายกว่าผิวของมนุษย์นั่นเองนะฮะ ซึ่งกบเนี่ยในงานวิจัยเนี่ยมันอยู่ในแท้งน้ำเนี่ย ถ้ามันได้รับสารเข้าไปเนี่ยมันปัสสาวะหรือฉี่ออกมาเนี่ย มันก็อยู่ในนั้นนะครับขับออกมาก็ยังเจออีกนะครับผิวของเขาเนี่ยสามารถรับสารเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องดังนั้นในปริมาณที่เท่ากันนะครับกบเนี่ยก็จะได้รับสารอัลทราซีนเนี่ยเยอะกว่ามนุษย์แน่นอนนะครับ ซึ่งไทโรนบีเฮเนี่ยเขาย้ำนะครับในบรรดาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั่วไปรวมถึงปลาและสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย สัตว์เหล่านี้มีความลื่นไหลทางเพศมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเรานะครับ เช่นกบเนี่ยถ้ามีการฉีดฮอร์โมนเพศหญิงอย่างเอสโตรเจนลงไปนะครับมันสามารถสร้างรังไข่ในตัวเองได้นะครับซึ่งทำอย่างนั้นในมนุษย์ไม่ได้นะครับแค่ฉีดฮอร์โมนไม่เปลี่ยนนะไม่งั้นก็การแปลงเพศคงง่ายเลยนะอันนี้มันเกิดขึ้นกับสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยทำได้นะครับมันมีความลื่นไหลทางเพศมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยเฉพาะมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าแล้วถ้าไปไม่ใช่กบล่ะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างอื่นเช่นหนูเนี่ยก็พบนะครับว่าการสัมผัสสารอัลทราซีนเนี่ยส่งผลต่อการลดลงของฮอร์โมนเพศชายนะโดยเฉพาะเทสโทสเตอโรนเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกติทางเพศจริงๆนะในการทดลองกับหนูนะครับ กับมนุษย์เนี่ยก็มีไหมมีเหมือนกันนะครับทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยลดลงนะครับไปรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อส่งผลต่อสุขภาวะของเพศชายนะครับทำให้ปริมาณอสุจิลดลงหรือสมรรถภาพทางเพศนั้นลดลงคือเกี่ยวกับทางกายเนี่ยมันเห็นผลจริงๆนะครับแต่ที่เขาอ้างเนี่ยเรื่องของจิตใจเนี่ยไม่มีนะครับ อาจจะส่งผลให้สมรรถภาพทางเพศลดลงไปรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อเนี่ยมันมีแต่ว่าจะให้เปลี่ยนจิตใจเลยเนี่ยไม่มีทางนะครับไม่มีทางแน่นอนนะครับ เพราะว่าระดับของฮอร์โมนกับการเปลี่ยนพฤติกรรมทางเพศเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้ตุ้งติ้งจังเลยฮอร์โมนอาจจะน้อยหรือเปล่าหรือว่าผู้หญิงคนนี้ดูบึกบึนจังเลยฮอร์โมนเพศชายเยอะเลยทำให้เขาเบี่ยงเบนทางเพศหรือเปล่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะครับคนที่อธิบายเรื่องนี้คือดร.โจชัวเชฟเฟอร์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคต่อมไร้ท่อผู้อำนวยการศูนย์การบำบัดและการผ่าตัดข้ามเพศโรงพยาบาลเมาท์ไซนายนะครับ คือเขาบอกว่าวงการวิทยาศาสตร์ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าอะไรคือปัจจัยหลักที่ทำให้มนุษย์เกิดการข้ามเพศนะครับ แต่ที่แน่ชัดเลยมันไม่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะครับเพราะว่าเขาไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย คนข้ามเพศที่เข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศหรือเข้ารับการบำบัดเนี่ยก่อนที่เขาจะรับการบำบัดเนี่ยไปตรวจสอบระดับฮอร์โมนของเขาแล้วนะไม่ต่างกับคนทั่วไปนะครับไม่เกี่ยวกับระดับฮอร์โมนนะครับอย่างเราเห็นบางคนเนี่ยโอ้โหผู้ชายแข็งแรงบึกบึนก็เป็นคนข้ามเพศได้หรือผู้หญิงบางคนเนี่ยรูปร่างก็เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละแต่ก็เป็นคนข้ามเพศได้เช่นเดียวกันดังนั้นระดับของฮอร์โมนไม่เกี่ยวนะครับมันเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะเลยนะครับดังนั้นเรื่องนี้ที่บอกว่าสารเคมีที่มันปนเปื้อนเนี่ยทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีการข้ามเพศมากขึ้น ไม่จริงนะครับอาจจะส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยอาจมีบ้างแต่ว่าเรื่องจิตใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดแล้วเนี่ยตั้งแต่การปฏิสนธิเลยนะครับดังนั้น เราเกิดมาแล้วเนี่ยรับสารเคมีอะไรไปก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเพศของเราได้นั่นเองนะครับ